ค่ะมาต่อที่บทที่ 48 นะคะทุกคน
แต่ยังไม่ได้ 48ยังไม่ได้ short note เลย
48 จะเป็นเรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องรูปให้กระทำหรือชิเอคิอันนี้ตารางหน้านี้ทุกคนต้องไปทบทวนด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งเนาะเรื่องของการผันในกลุ่มที่ 1 ผันยังไงกลุ่มที่ 2 ดูตรงไหน แล้วก็กลุ่มที่ 3 เปลี่ยนเป็นรูปอะไรนะคะ ซึ่งมันจะ
ถ้า short note อะมันจะจำได้
ใช่อ่ะเดี๋ยวลองไปดูแต่ละแบบเลยนะคะ รูปให้กระทำเนี่ยมันจะสับสนในตรงเรื่องของการวางคำช่วยนี่แหละ เพราะว่า 1 ใช้แบบถ้า เป็นกริยาที่เป็นอกรรมนะคะ บุคคลนั้นเนี่ยจะกลายเป็นกรรมนึกออกไหมคือถ้าเราใช้กับกริยาที่มันเป็นอกรรมเนี่ยคำช่วยโอจะวางไว้หลังบุคคล แต่กับการในแบบที่2ถ้าเราใช้กับกริยาที่เป็นสกรรม สกรรมคือกริยานั้นจะมีกรรมมารองรับอยู่แล้ว อย่างเช่น อ่านหนังสือหนังสือเป็นกรรม เราจะวางโอเนี่ยไว้หลังกรรมก็คือหนังสือ ฉะนั้นถ้ามีบุคคลที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยบุคคลจะใช้กับคำช่วยนี้ อันนี้พอแยกออกไหม สังเกตนะ คือข้างบนเนี่ยเขาใช้โอกับคนเลย เพราะว่ากริยาพวกนี้มันไม่มีกรรมมารองรับ เขาก็เลยให้คนเป็นกรรม แต่กับการถ้าเราใช้กับสกรรมเนี่ยพวกโยมาเซมัสโซจิอะไรเงี้ย สกรรมคือกริยาที่ต้องการกรรมมารองรับ คือกรรมเหล่านี้ก็คือคำนาม คำนามเหล่านี้ใช้กับโอไปแล้ว ฉะนั้นคนจะต้องใช้คำช่วยนี้แบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองดูที่ ยังไม่หมด จะให้ดูแบบฝึกหัดสักหน่อย อ่ะต่อเลยแล้วกัน จริงๆแล้วอันนี้ก็จะคล้ายกับเมื่อกี้อ่ะ pattern นี้กับ pattern นี้เหมือนกันเลยก็คือ ถ้ากริยาเป็นกริยาที่ เป็นอกรรมกริยาไม่มีกรรมมารองรับคน จะตามด้วยคำช่วยโอนะคะ แต่ถ้ามีการมารองรับแล้วมีชิโกโตะมีโมโนเนี่ยคนตามด้วยนี้ ส่วนกริยาส่วนคำนามใช้โอ
ถ้ามีกรรมมารองรับใช่ไหม
ใช่ เราจะดูได้จากกริยาข้างหลังค่ะ กริยาจริงๆเราต้องรู้ความหมายกริยาด้วยแหละว่ากริยาความนี้หมายความว่าอะไร ถ้ามันแบบว่าแปลแล้วเอ้ยไม่จำเป็นอย่างเช่นคำว่าเดินเนี่ยคำว่าเดินเนี่ยเป็นอกรรมแน่นอน
อืม
เพราะว่า เดิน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 เราจะเอากรรมอะไรมารองรับอะเดินเดินกับข้าวเดินเดินอาหารมันก็ไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าคำว่ากินเนี่ยกินเนี่ยเป็นสกรรม กินอะไรล่ะ เราต้องบอกกินข้าว กินขนมกิน อะไรดีล่ะพิซซ่าแล้วแต่มันต้องมีการมารองรับนะคะ แต่ในหน้านี้เนาะมันจะเป็นการใช้รูปให้กระทำในเชิงที่ผู้ใหญ่ อย่างเช่นแม่ใช้กับลูก พี่ชายใช้กับน้องชาย เจ้านายใช้กับลูกน้องนะคะ เป็นการใช้แบบเชิงบังคับนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามีไปอ่านไหมมันจะว่าต้องอธิบายอีกหน้าหนึ่งนั่นหน้าหนึ่งจริงๆด้วย <laughs> อีกหน้าหนึ่งนะคะ ในบทนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องของการขออนุญาตให้ฉันทำได้ไหม ซึ่งไวยากรณ์ตัวนี้เซนเซใช้บ่อยมากๆในการเขียนอีเมล หรือการ present งานนะคะ เพราะว่ามันเป็นการขออนุญาต อย่างเช่นเราจะบอกว่าวันนี้ฉันขออนุญาต อธิบายเรื่องนี้説明させていただけませんかฉันขออธิบายเรื่องนี้ได้ไหมคะ เป็นการขออนุญาตแบบสุภาพเลยすみませんが明日休ませていただけませんかขออนุญาตให้ฉันลาได้ไหมคะ หรือすみませんが明日この資料をコピーさせていただけませんかพรุ่งนี้ ขอให้ฉันเป็นคน copy ได้ไหม คือขอให้เราทำ อย่างที่บอกเมื่อกี้คืออันเนี้ยเป็นการที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งสั่งให้เราทำแต่กับการเราต้องการเราให้เขาสั่งให้เราทำนี่แหละ หรือเราขอเขาทำนั่นแหละ เราก็จะใช้เป็น pattern させていただけませんかมาที่ไวยากรณ์ไม่ใช่ไวยากรณ์สิแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดอันแรก อันนี้ยากนิดนึงนะ มี7ข้อด้วยแบ่งกันยังไงดีนะ จะทุกคนแบ่งเอางี้แล้วกันทำแบบจังทำข้อคี่ปุ้ยจังทำข้อคู่เดี๋ยวข้อ7ฉันจะช่วย ให้เติมคำช่วยแล้วก็คำกริยาข้างหลังนะคะทำให้เป็นรูปชิเอกิหรือรูปให้กระทำด้วย โอเค แบบจังพร้อมไหมคะ
พร้อมก็ได้ค่ะ พร้อมก็ได้
ไม่พร้อม โอเค ข้อแรกค่ะ ตอบอะไรเอ่ย
部長は鈴木さんをアメリカに出張させました。
อเมริกานี้ ตรงนี้ใช้คำช่วยนี้ หรือคำช่วยเอก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน ชุดโจชิมัชิตะเปลี่ยนเป็นซาเซมัชิตะ โอเคค่ะ ปุ้ยซังข้อ2ค่ะ
私は毎日息子に
อือฮึ
皿を
อือฮึ อะไรมัดเปลี่ยนเป็น
อะไร อะไรมัดเดี๋ยวนะ อะไร
อะไร
อิ อะไรมัส
อะไรมัด
อะ กลุ่มไหนนะเนี่ย
กลุ่มหนึ่ง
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 อะไร <laughs>
อะไรไม่อะไรปุ้ยสั่งที่ปวดหรือเปล่าเนี่ยอะไรอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเจ
ทำไม อะไรมัดเปลี่ยน
กลุ่มหนึ่ง
อา
อะไรมัดกลุ่มหนึ่งกำลังคิดกำลังจะผันอยู่ไง
อาลาใช่ค่ะตัวอีผันเป็นไร
โอ้ อาราซาเซมัส
ไม่ซาเซ
ใช่ไหมอารา
ถ้า ตัวอีต้องเปลี่ยนให้เป็นเสียงอะก่อน
เอ้ยเดี๋ยว
แต่ว่าถ้าเป็นตัวอีนะเราจะผันเป็นตัววะนะคะ
อาวา อาวาเซมัส
อาลาวาเซมัสนะคะ เอาตัวละมาด้วย
ไม่ อิเป็นละ
ตอบ ใช่ค่ะ
จะใช่ อะไรมัดมันมีตัวละ
ใช่อีจะเปลี่ยนเป็นตัววะนะคะอันนี้ดอกจันเลยนะโอเคสามค่ะซัมบังแบมจาง
อะไร
子供の時、父は私に剣道を習わせました。
โอ้ใช่อีเปลี่ยนเป็นวะนาลาวาเซมะชิตะนะคะให้ยงบังกุ้ยซาง
私は電車の中では子供をทาจิทาจิมัดเป็น ทาทาทา ทาซาเซมัส
ทาทา
ทาทา ทาทาเซมัส
ทาทาเซมัสหรือทาทาเซเตอิมัสนะคะเขาต้องการให้เราทำเป็นรูปเตเนาะต่อไปโกบังแบมจาง
私は子供に食事の後で歯をみがかせます。
มิกาคาเซมัสอีเดสเนให้
เอ้ยวันนี้โยนี้ด้วยอะ
อ๋อเออใช่ถูกต้อง
ต้องมี
เซมไม่เห็นบรรทัดนี้ก็จะกลายเป็นมิคากาเซ
เตะเหรอคะเอ้ยเซรุโยนิเซ
ถูกต้องต้องเป็นรูปหลุนะคะมิกาคาเซรุโยนิชิเตมัสยังจำ
เซรุ
อืม
เรื่องโยนิชิเตมัสได้ไหมหมายถึงอะไร
อืม
โยนิしています。
พยายามนะคะพยายามที่จะทำไมคะให้เนี่ยเขาบอกว่าฉันเนี่ยพยายามที่จะแบบให้เด็กๆเนี่ยแปรงฟันหลังอาหาร พยายามที่จะให้ใครทำอะไรนั่นเองต่อไปเราคู่บางกุ้ยซาง
私は子供に犬เอ้ยอันเนี้ยคุ้นๆมากเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้ต้องออกข้อสอบแน่
อันเนี้ยคุ้นๆมากเลยว่ามันจะต้อง ไม่ได้หมาให้ฉันทำหรือฉันทำให้หมาอะไรทุกอย่าง
เซใบให้ว่าคำนี้นะคะเป็นคำนามที่หนึ่งอันนี้เป็นคำนามที่สองเนี่ยได้คำตอบแล้วแหละ
ใช่ วาตาชิวะโคโดโมะกะอินุ
ทำไมใช้กาล่ะ
อินุเอ้ย โคโดโมะ เจ้าโคโดโมะอินุ
ไม่โอมีโอแทนนี่ไง
นี่เหรออะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปุยสั่งตลก
อินุกะ
ปุยสั่ง
อินุอะกะ
ไม่อินุวากะลังไงบอกว่าอันนี้เป็น
อินุอะกะโคโดโมะนี้อินุกะ
โคโดโมะนี้อินุไม่กาอินุดูนะอินุเป็นคำนามที่หนึ่งเซวะเป็นคำนามที่สองคำนามกับคำนามรวมกันต้องใช้อะไรขั้น
รู้อะไรอะ โนะ
เออใช้โนเอาอีกรอบหนึ่งสิ
อะไรนามโนะนาม
ใช่นาวโนนามวาตาชิวะโคโดโมะนิอินุโนเซวะโอชิมัสเปลี่ยนเป็น
ชิมัสเป็นซาเซรุ
ซาเซมัสหรือซาเซเตอิมัสนะคะ สุดท้ายข้อ7ข้อ7แบมซัง ลองดูซิแบมซัง
เหมือนจำได้ว่าตอนสอบอันนั้นนะข้อเนี้ยผิด
ออกแน่นอนเลยค่ะ ข้อนี้แหละ <laughs> แบมซังข้อนี้แบมซังทำตรงนี้ปุ้ยซังทำข้างหลังปุ้ยซังทำตรงนี้มาสิ แบมซังโคโดโมะอะไรคะ
子供にお酒を。
ปุ้ยซังโนมิมัสผันเป็น
โนมาเซมัสเหรอ
โน โนมาเซ
โนมาเซ
เตวะอิเคมาเซนก็คือห้ามให้เด็กกินสุรา กินแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ไปต่อที่แบบฝึกหัดนี้ยังอยู่ที่คำช่วย บทนี้ค่อนข้างสับสนเนาะใช่ไหมเรื่องนี้โอโนจะใช้อะไรกันแน่นะคะ มีทั้งหมดจริงๆมีกี่ข้อเนี่ย มี
จริงไม่สับสนเท่าไหร่นะถ้าไม่เจอไออินุมานั่นน่ะ
<laughs> เซนเซว่าข้ออีหนูน่าจะออกนะ โอเค
ใช่คิดอยู่ว่าอินุมันต้องออกมันออกหลายทีแล้วคราวที่แล้วมันก็ออกนะสอบไปน่ะ
ใช่ค่ะที่เราออกคราวนี้ก็ออก โอเคค่ะ ข้อหนึ่งแบมจางโซโรโซโรชิสเดชิมัสตอบอะไรคะโซเดสกา
そうですか。もう遅いですから、息子を車で送らせます。
โอคุราเซ เซมัส ข้อนี้จริงๆแบบจางก็ตอบมันจะถูกนะ แต่ทำไมเขาเฉลยนี้อ่ะ ทำไมถึงเฉลยนี้เราแบมตังลองดูสิ ลองดูนะโมโซเดสคาระมุสุโกะนิ ดูดีๆ ดูดีๆว่าเขาไปส่งใครอันนี้จะงงนิดนึงนะ คือถ้าเราใช้โอเนี่ย มันจะเท่ากับว่า สมมติมี A
ประมาณว่า
B B เนี่ยมาเยี่ยมบ้าน A ทีนี้ A บอกว่าเนี่ยมันดึกแล้วนะ เขาจะไปส่ง B นะคะ ถูกต้องเขาจะไปส่ง B ถ้าหนูใช้ O เนี่ยต้องใช้กับ B แต่ว่าเขาอาจจะให้ใครคะ ให้ลูกชายไปส่ง
เขา อ๋อเขาชี้ถึงมุซึโกะเขาชี้ลูกเป็นคนกระทำก็เลยใช้นี้
ใช่ ใช่ ถูกต้องข้อนี้ตอบนี้นะ มันค่อนข้างซ้อนนิดนึง ซ้อนในซ้อน เขาพูดถึงบุคคลหนึ่งแหละ แต่เขาไม่ได้บุคคลนั้นมาอ้างถึงนะคะ ถ้ามี B มันเนี่ยใช้ O ถูกต้อง แต่ว่าเขาพูดถึงลูกค่ะ ให้ลูกไปส่งแทนตัวเขาเอง ลองดูข้อ2ค่ะ ปุ้ยซาง โมชิโมชิ ทาโร่คุงอิมัสกะ
いえ、今出かけています。あとで、太郎ทาโร่ โอ เอ้ยไม่ใช่มีโอแล้วมีโอข้างหลัง
ใช่ถูกแล้วดี
ทาโร่ ทาโร่นี้เหรอ
ๆทาโร่
ทาโร่นี้เดนวาโอ ซาเซมัส
ไม่อีเดซาเซมัสแบมจางข้อ3ค่ะ
มันก็ ใช้นี้เหมือนข้อเมื่อกี้เหรอคะ
ยังไม่เฉลย
อ้าว
もしもし、さっき駅に着いたんですが、タクシーが来ないです。แบบจางตอบค่ะすぐ
อ่า ซึกึ อืม ซึกึ
ไม่แน่ใจแล้วจะใช้นี้หรือโอดี
เนี่ย แล้วก็มาให้สับสนยังไงล่ะ
ยังไงนี้ล่ะ ข้ามไปก่อนก็ได้ตรงนี้ตอบอะไรคะ
อิคาเซ อิคาเซรุการะเหรออิคาเซมัสการะ
อิคาเซมัสใช้ที่รูปมัดก็ได้ค่ะอิคาเซมัส ค่ะล่ะ มัดเตอิเตคุดาไซเราดูการใช้กริยาเนาะคำนี้ให้ไปส่งไปส่งกับไป
รอ
ใช่ไหมตรงนี้ใช้โอนะ เพราะอะไร เราแยกนะอันข้างบนเนี่ยมีบุคคลเกิดขึ้น3คนมี C มี A B A ก็คือเจ้าของบ้าน B คือคนที่มาเยี่ยมแล้ว C คือลูกเขาเขาจะให้ C เนี่ยไปส่ง B ไปส่งคนที่ถูกส่งก็คือ B แต่อันนี้เหตุการณ์ก็คือ สมมติโมชิโมชิคนนี้เป็นคน B ที่มาถึงแล้วกัน B โทรมา B โทรมาบอกว่าแม่ไม่มีรถเลย ทีนี้ A อยู่ที่บ้าน A ก็จะให้ C ให้ C ไปรับถูกให้
ไปรับ
C ไป C เป็นคนที่ถูกให้ไปทำนะคะให้ไป นึกออกไหมแยกกันนะ
ซีเป็นคนถูกกระทำ
ใช่ C เป็นคนถูกกระทำฉะนั้นจะใช้ O แต่เราดูในข้อนี้ คนที่ถูกกระทำจริงๆแล้วคือ B แต่คนที่กระทำให้คือ C งงไหมแบบจังมันจะค่อนข้างงง เพราะเราต้องดูเราต้องแปลความหมายนิดนึงไม่งั้นเราจะงงว่าเอ้ยคนนี้เป็นคนที่ได้รับการกระทำหรือคนนี้เป็นคนที่ถูกให้กระทำเนี่ยมันจะค่อนข้างสับสนนะคะแต่ไม่เป็นไรทำไว้แล้วกันเนาะว่าเราเจออิคิมัสเนี่ยบุคคลคนนี้ต้องกลายเป็นกรรมไปแต่ถ้าเราเจอโอคุราเซมัสเนี่ย แต่ต้องดูด้วยนะว่าเป็นคำศัพท์เป็นคนที่อยู่ในฝ่ายของ A หรืออยู่ในฝ่ายของ B ต้องแยกนิดนึงนะคะมันต้องเข้าใจบริบทด้วยนั่นเองโอเคแบบฝึกหัดถัดมาอันนี้อันนี้จริงๆไม่ยากนะ เจข้ามเลยแล้วกันเนาะ ขอมาที่แบบฝึกหัดนี้เลยแล้วกันนะคะ แบบฝึกหัดนี้เนาะอันนี้มั่นใจว่าออกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการขออนุญาตบางคนจะสับสนว่าจะใช้ซาเซเตะหรือ เตะอิตาดาคิมาชิตะหรือใช้ มาโชหรือโมไลมาโชเนี่ยอันนี้อันเซว่าค่อนข้างสับสนอยู่เลยมี4ข้อพอดีเลยข้อ1ปุ้ยซังข้อ2แบมจัง3ปุ้ยซังแล้วก็4แบมจังสลับกันนะคะปุ้ยซังโมชินคันเซงโนคิ
ชินคันเซ็นโน
โอไคมาชิตะกะตอบว่าอะไรคะ
เอมุสึโกะนิ เอ่อ มุสึโกะนิ เราให้ลูกสาวลูกอ่ะหาย
มาแล้วมาแล้ว
ใช้ คัตเอ้ยคัตเตะ โคซาเซมาชิตะ
ไม่อีเดสเนี่ยเราต้องดูบริบทนิดนึงถ้าเป็นบุคคลที่ต่ำกว่าเราเราสามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะแต่ถ้าประโยคข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกเราแบบขอบคุณที่เขาทำให้เราด้วยนะคะเราเอ้ยต้องขอบคุณลูกด้วยเหรอลูกแบบเหมือนเราไปสั่งให้เขาทำนั่นแหละข้อ2แบมซังโคโนฮงวะโทเตโมอีฮงเดสเนะ
そうですね。
อืม
ぜひ、子供に読ませましょう。
これも読ませましょうก็มาอ่านให้เด็กกันเถอะอันนี้แบบ อ่านให้เด็กให้ได้นะคะอ่านให้เด็กเด็กใช้คำว่าลูกแล้วกัน หนังสือเล่มนี้ดีนะคะใช่ อ่านให้ลูกให้ได้นะคะ แปลแบบงงๆข้อ3ปุยซางฮาจิเมเตเคียวโตเออิตันเดสกะ
อ๋อเอ โทโมดาจินี้ ตึ๊ดตึ๊ดโทโมดาจินี้
โทโมจิโทโมจิเป็นใคร
โทโมดาจิเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน เราจะให้เขาทำให้ไหมหรือเราจะยังไง
อืม อนในเดี๋ยวนะอนใน
อันไหนอันไหนปุยซาง
เอออันใน อันใน เราคุยกับเพื่อน จริงๆมันก็ ต้องบอกไหมว่าเป็นเพื่อนสนิทหรือไม่สนิทมันก็ต้อง เหมือนกันอีกปะ
เพื่อนถือว่าเป็น
หรือว่าใช้เหมือนกัน
ระดับเท่ากับเราเขาไม่ได้ต่ำกว่าเราฉะนั้นใช้อันไหนคะ
ก็ใช้ซาเซมาชิตะ
ไม่ถ้าซาเซมัสเนี่ยจะเป็น
เอาให้เขา ไหม
เป็นเชิงเหมือนมันบังคับหรือสั่งให้เขาทำนะคะแต่ว่าเพื่อน
อันในชิเตะ
ต้องตอบอันใน
อันในชิเตะโมไดมา
โมไล ถ้าเราใช้เป็นซาเซมัสเนี่ยจะเป็นแบบแบบใช้เพื่อนแหละใช้ว่าให้เพื่อน
ขอลองแบบ
ให้ทำมันเป็นความรู้สึกกดนิดนึงนะคะเหมือนกับว่าผู้สูงอายุ เขาเรียกผู้อาวุโสมากกว่าเขาจะใช้กับผู้อาวุโสน้อยกว่าเหมือนพ่อใช้กับลูกก็ได้พ่อแม่ใช้กับลูกพี่ใช้กับน้องเจ้านายใช้กับลูกน้องแบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นเพื่อนระดับเท่ากันส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยใช้รูปซาเซมัสหรือรูปชิเอคินะคะ
ใช้
ต่อมาแบมซางข้อ4ค่ะ 日本語の先生は厳しいですか
ええ、先生は授業中は日本語しか使ってもらえません。
もう一回答えて
ก็ให้ใช้แก่ให้ใช้แต่
先生คุยกับ
使わせません。
เราเห็นคำว่าเซนเซบางทีเราเอ้ยสคาเตมุไรมาเซนมันเป็นการปราณีมากเลยนะคะเซนเซให้ใช้แต่แบบดูสุภาพแต่มันเหมือนเป็นการบังคับนิดนึงเนาะเพราะว่าเราถามประโยคนี้เหมือนเป็นประโยคที่ถามกับลูกศิษย์ถูกไหมคะ日本語の先生厳しいですかอาจารย์ภาษาญี่ปุ่น厳しいไหมคะเอ๊厳しいค่ะเขาให้เราใช้แต่ภาษาญี่ปุ่นมันเป็นเชิงบังคับถ้าเราอ่านประโยคหรือบริบทเรารู้สึกว่ามันเป็นการบังคับเราใช้รูปให้กระทำได้เลยแต่ถ้าเราอ่านแล้วเป็นเหมือนการที่เราได้รับความช่วยเหลือจากอีกฝ่ายหนึ่งอย่างข้อ3เนี่ยเราไปเที่ยวโตเกียวเพื่อนน่ะแนะนำเรามาเราต้องรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เขาทำให้เราเราจะใช้เป็นเต็งไลมัสนะคะโอเคแล้วค่ะสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้
อืม
อันนี้เราจะทำไปแล้วไม่รู้ยังจำได้อยู่ไหมคะข้อ1ปุ้ยซัง ตอบอะไรคะ
อันนี้เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
อันนี้ให้ท
อันนี้ให้เลือกค่ะข้างบนหรือข้างล่าง上ですか下ですか旅行会社に新しいカタログをอันนี้เป็นเรื่องของคำศัพท์แล้วค่ะจะใช้คำว่า届けにหรือ送りに行きます
อืม เรียวโคไคชะอัตาราชิแคตาล็อกคุโอ โท โทโดแปลว่า เดี๋ยวนะโทโดเค โอคุก็แปลว่าส่ง
ใช่ค่ะเอาขู่ส่งตอบข้อไหนเอ่ย
<laughs> อะไรอ่ะ
เลือกมาหนึ่ง
โทโดเค เลือกไปโอคุก็ได้ค่ะส่งมาใหม่
ตอบโทโดเคะนะคะ ก็คือ เขาบอกอะไรคะเรียวโกไคฉานี่
ส่งมอบเหรอ
ให้ไปส่งแคตตาล็อกที่บริษัทเอ้ยไม่แคตตาล็อกใหม่ที่บริษัท อะไรเนี่ยบริษัทท่องเที่ยวนะคะ ให้ไปส่งมอบนะคะอันนี้โอคุริมัสเนี่ยจะเป็นการส่งของ โทโดเคะคือส่งแล้วอีกฝ่ายได้รับ ความหมายมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยแต่ว่าบริบทที่ใช้ต่างกันเนาะต่อไปข้อ2แบบจัง
係員を事務所に行かせます。
はい、いいですね。係員を事務所に行かせますก็คือให้พนักงานหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปที่สำนักงานいいですね。3番ปุ้ยสั่ง ข้อ
เซนเซ
จำได้ว่าปุ้ยสั่งผิดข้อนี้อย่าผิดอีกรอบหนึ่งนะ
อะ 話させます。
ใช้ฮานาซาเซมาอีเดสเนะยงบางแบมซังโมโอโซยโนเดชิ します。
じゃあ、あじゃあ、息子に駅まで送りますเหรอคะ
อืม
送らせましょうか。
เมื่อกี้เราเจอในข้อนี้เลยมุสุโกะนิโอคุราเซมาโชกะตอบอันข้างบนโกบางปุ้ยซัง
山名部長に切符を買っていただきました。
ถูกไหมถูกไหมอ่ะปากกาถูกต้องค่ะเพราะว่านี่บูโจเป็นคนที่สูงกว่าเราเราจะไปบังคับให้เขาซื้อไม่ได้เราเหมือนกับว่าเราได้รับเขาซื้อให้เราไว้แหละซื้อให้เรากับให้เขาซื้อความหมายต่างกันเนาะโอเคอ่ะถูกต้องหมดเลยทุกคนยคุเดคิมาชิตะเนี่ยไอซึกิโกบังแล้วก็โลคุบังแบมจาง
熱があるので、早く帰らせていただけませんか。
เพราะว่าฉันน่ะรู้สึกไม่ค่อยสบายขออนุญาตกลับเร็วได้ไหมคะเป็นการขอร้องอย่างสุภาพขออนุญาตให้เราทำนะคะข้อ7ค่ะนานาบังปุ้ยสั่งนี่ข้อนี้แหละปุ้ยสั่งข้อนี้ต้องถูกแล้วนะ
息子に犬の世話をさせています。
เฮ้ยโอเคเอาแบบสั่งเซมือลั่นอีกแล้วอ่ะข้อ8ไม่เห็นใช่ไหมข้อ8ตอบอะไร
เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นอันนี้ไม่เห็นของจริง
ไม่เห็นโคเองเดส
แบบไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยปิดตาอยู่นะ
ใช่ หนูปิดตาอยู่หนูไม่เห็น
ข้อ8ตอบเลยลูก
公園で、公園で子供を遊ばせます。
โคโดโมค่ะโคโดเป็นกรรมนะเพราะคำว่าเล่นเนี่ยมันเป็นอากรรมมันไม่มีกรรมมารองรับฉะนั้นต้องให้คนเป็นกรรมก็คือเด็กต่อไปข้อ9ค่ะปุ้ยซัง
部長は高橋さんに
ถูกต้อง
に。
ถูกต้องค่ะใช้นี้เพราะว่ามีโอไปแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยใช้ซ้ำเนาะสุดท้ายค่ะชื่อบาง
ハンス、ハンス君は学校の勉強のほかにเหรอคะ
ถูกต้อง no โฮกานิจูโดนาราเตมัสโฮกานี้นะคะมันจะแปลว่านอกจากการเรียนที่โรงเรียนแล้วนอกจากจุดๆนะคะจะคล้ายๆกับเป็นคำนามเลยโฮกะคำช่วยเอ้ยคันจิตัวนี้นะโฮกานี้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นคำนามนามหนึ่งกับนามสองขั้นด้วยคำช่วยโนะ โอเค จ้า วันนี้ก็ขอจบไว้ที่บทที่ 48 ก่อนแล้ว